สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้ผมมีมีดพกขนาดกลางนะครับ เป็นเหล็ก N695 ครับ สไตล์ทรงมีดแคมป์ครับ ตัวนี้เป็นสไตล์แบบมีดแคมป์หลังตรงครับ โคตรสวยเลยครับ บอกไว้ก่อนเลยครับ เหล็กตัวนี้ราคาแพงนะครับ N695 นะครับ เป็นเหล็กที่ต้านสนิมแล้วก็เป็นเหล็กที่ ถือว่าค่อนข้างดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับตัวน้าตี๋เองนะครับ ถือว่าเป็นเหล็กค่อนข้างดีที่สุดแล้ว เท่าที่หามาได้นะครับ ถ้าไม่เทียบกับเหล็กตัวอื่นเนาะเหล็กตัวอื่นก็มีแต่ว่ามันแพงแล้วก็มันหายากนะ มาราคาครับราคาเดิมครับ ราคา 2,500 บาท พร้อมซองคายเหล็กสีดำด้านครับ พร้อมส่งนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยครับ ชุดนี้มีอยู่ 5 เล่มนะครับ รูปทรงเหมือนกันทั้งหมดเป๊ะเลยครับ เหมือนกันเป๊ะ นะครับ แตกต่างที่ลายของด้าม ด้ามก็จะเป็นด้ามไม้มะค่า เป็นไม้บ้านเก่าครับ อายุประมาณ 40-50 ปีเลยครับ ไม่ยืดไม่หดแน่นอนครับ เซ็ตตัวเป็นอย่างดีแล้วนะครับ เล่มที่ 1นี่ครับ ทุกเล่มจะเป็นงานผิวไฟขัดขาวกึ่งเงาเห็นไหมครับ เห็นเงาวับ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 ด้านในไหมครับ เนี่ย นี่ครับ มีดแคมป์หลังค่อนข้างจะ ออกตรงนะครับ สวยงามมาก ความยาวของใบมีด 7.1 นิ้ว ความกว้าง 1.8 ครับ เดี๋ยวน้าตี๋วัดแป๊บหนึ่ง อ่ะ 1.8 ครับ หรือว่า 4.5 เซน 1.8 หรือ 4.5 เซน สัน 5 มิลครับ เพราะว่าน้าตี๋เอาเหล็ก 5 มิลมาทำครับ เหล็กมันจะไม่หายแน่นอน เพราะด้านบนเป็นผิวไฟ กาดทองเหลือง ด้ามจับไม้มะค่า มีรูร้อยเชือกท้ายด้ามให้นะครับ ชุดนี้ยึดนะครับ ยึดหมุดที่กันให้ 2 จุดนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้ชิ้นเดียวกัน ดูลายของด้าม ราคา 2,500 บาทได้พร้อมซองคายเหล็ก ถือว่าถูกที่สุดแล้วนะครับ ถูกกว่าทุกค่ายเลยนะครับ ต่อมาครับเล่มที่ 2 เหมือนกันนะครับ รูปทรงเหมือนกันยาว 7.1 นิ้ว กว้าง 1.8 นิ้วหรือ 4.5 เซนสันหนา 5 มิล ด้ามจับนะเดี๋ยวน้าตี๋จะให้ดูเฉพาะด้ามจับ เล่มที่ 2ในโทนออกสว่างหน่อยนะครับ ท้ายด้ามก็จะมีที่ล็อกอุ้งมือไว้ให้นะครับนี่ ครับ ทุกเล่มคมหวานๆครับน้าตี๋การันตีได้เลยนะครับ คมหวานๆ คมหวานๆทุกเล่ม การันตีให้เลยครับ เล่มที่3ยาว 7.1 นิ้ว กว้าง 1.8 นิ้วหรือ 4.5 เซน สันหนา 5 มิลให้ดูด้าม ที่เห็นเป็นลายสีดำๆนี่ไม่ใช่รอยแตกนะครับ มันเป็นรอยของ เนื้อไม้นะครับ เป็นลายของเนื้อไม้ เป็นไม้ที่เซ็ตตัวมาแล้วนะครับ เพราะว่าไม้บ้านเก่าเนี่ย บ้านแต่ละหลังที่เขาไปรื้อมาเนี่ย ก็อายุไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีนะครับ คมหวานทุกเล่ม คมหวานทุกเล่ม เล่มที่4ด้ามครับ เดี๋ยวน้าตี๋จะให้ดูเฉพาะแต่ด้าม มีดแคมป์ N695 เล่มที่5สวยงามครับ เพื่อนๆสนใจทักทายมาได้นะครับ ราคา 2,500 บาทครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ชุดนี้มีอยู่ 5 เล่มครับ ชุดนี้มีอยู่ 5 เล่ม สนใจแอดไลน์ใต้คลิปมาได้เลยครับ ใต้คลิปจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ 2,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ